ในยุคโลกาภิวัตน์ที่ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันอย่างไร้ขีดจำกัด การเปลี่ยนแปลงระดับโลกเกิดขึ้นรวดเร็วและซับซ้อน ส่งผลกระทบต่อมิติของชีวิต ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี ผู้นำยุคใหม่จึงต้องมีวิสัยทัศน์ระดับโลก เข้าใจพลวัตระหว่างประเทศ วิเคราะห์แนวโน้มโลก และสื่อสารข้ามวัฒนธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรธรรมศาสตร์เพื่อสังคมและโลก หรือ นมธล จึงออกแบบเพื่อสร้างผู้นำที่เข้าใจโลก ผ่านการบูรณาการความรู้หลากหลายด้าน และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เปิดรับสมัครแล้ว หลักสูตรนักบริหารระดับสูง ธรรมศาสตร์เพื่อสังคมและโลก รุ่นที่ 4 เข้าอบรม ระหว่างวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 จนถึง 25 พฤษภาคม 2569 หลักสูตรนี้มุ่งพัฒนาผู้บริหารระดับสูงให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เข้าใจพลวัตโลก ช่วยให้ตระหนักถึงความเชื่อมโยงของสถานการณ์โลกกับประเทศไทย เปิดโอกาสให้ผู้เข้าอบรมได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และสร้างเครือข่ายเพื่อประโยชน์ต่อองค์กร ประเทศ และสังคมโดยรวม สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรม หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tlptu.com.